เปิดร้านตัดผมในกรุงเทพหนึ่งร้านมีความเสี่ยงอะไรบ้างแล้วต้องดูอะไรเป็นอีกจากประสบการณ์จริงเลยเดี๋ยววันนี้มาแชร์ให้ดูกัน อันนี้ร้านพี่เองจ้าชื่อว่าจอมพลบาร์เบอร์อยู่ลาดพร้าวซอย 20 เดินจากรถไฟฟ้าสถานีลาดพร้าวมาทางออก 4 นะ 10 นาทีก็ถึงป่ะเดี๋ยวเราเริ่มมันเลยเริ่มจากอย่างแรกสำคัญมากนะจ๊ะถ้าได้ช่างดีก็เหมือนถูกหวยจ้าพี่โชคดีได้พี่ช่างดีๆมาตั้งแต่เปิดร้านแถมมีอีก2คนโอ้โหมาต่อข้อที่ 2สำคัญไม่แพ้กันเรื่องทำเลกับค่าเช่าจ้าพี่โชคดีอีกแล้วได้เช่าที่ดีๆแถมราคาถูกต่างหากและตอนโควิดเนี่ยเขาลดให้อีกโอ้กว่าจะผ่านมาได้เหนื่อยเอาเรื่องเมื่อกี้ลืมบอกพี่เช่าอยู่ 12,000นะจ๊ะส่วนค่าตกแต่งก็ตามงบได้เลยแต่ช่วงแรกสำคัญมากต้องตัดผมให้เป็นด้วยจ้าถ้าหาช่างไม่ได้ไปต่อยากมากนะมาต่อกันที่อุปกรณ์ถ้าอุปกรณ์ดีช่างทำงานไวประหยัดเวลาทำงานได้เยอะเลยจ้าส่วนที่จอดรถจะมีหรือไม่มีก็ได้นะจ๊ะแต่ถ้ามีก็ดีพี่มีที่จอดรถให้นะจ๊ะใครเอารถมามาจอดข้างหลังได้เลยจ้าต่อมาเป็นเรื่องเวลาเปิดปิดนะจ๊ะโซนพี่เป็นแถวออฟฟิศตอนเช้าจะไม่ค่อยมีคนวันธรรมดาจะเปิดบ่ายโมงส่วนวันอาทิตย์เปิด 11 โมงแต่ปิด 3 ทุ่มทุกวันจ้าแชร์ให้คร่าวๆตามนี้เลยจากประสบการณ์จริงร้านพี่เองจอมพลบาร์เบอร์มี 2 สาขานะจ๊ะตรงนี้ลาดพร้าวซอย 20 เดินจากสถานีไฟฟ้าลาดพร้าวมาแป๊บเดียวใครจะเข้ามาเข้ามาได้เลยจ้าพร้อมให้บริการ